สำหรับการนำไฟล์ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ในส่วนของ อที่เราจะนำไปใช้กับตัว Copy Object อย่างตัวอย่างตัวนี้นะเป็น kiosk dot rar นะครับก่อนอื่นที่เอาตัวนี้มาแตกไฟล์ก่อน แตกไฟล์ตรงนี้ก่อนนะ สร้างโฟลเดอร์อะไรก็ได้ก่อน เราจะเห็นไฟล์ kiosk dot jpeg กับโฟลเดอร์ kiosk ตัวนี้นะครับ ให้เราทำการเปิด Explorer นะครับ ใน ไดรฟ์ C นะครับ เข้าไปที่ InteriCAD นะครับโฟลเดอร์ วี อาร์ โฟลเดอร์ Showroom นะครับ ใน Showroom ตรงนี้มันจะมีแยกโฟลเดอร์ต่างๆ เราอาจจะตั้งโฟลเดอร์เองก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็น My Proposal ก็ได้นะครับ อย่างตัวอย่างตัวนี้ผมอาจจะตั้งโฟลเดอร์ของตัวเองขึ้นมา โอเคนะครับ โฟลเดอร์ว่า my นะครับ model รู้สึกผมจะมีตัวนี้มาเกินนิดนึง ไม่เป็นไร มีโฟลเดอร์ตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ก็เป็น my model สร้าง my model เสร็จนะครับ ให้เราทำการย้ายเจ้าสองตัวนี้ที่ผมแตกไฟล์เมื่อสักครู่นะครับ จะใช้ copy หรือ cut อะไรก็ได้ในที่นี้ผมใช้ cut เลย นะครับ แล้วก็มา paste ลงในโฟลเดอร์ของอในส่วนของ วี อาร์ Showroom นะครับ อันนี้ผมตั้งเป็น my model ทีนี้เดี๋ยวเราทดลองเปิดดูนะครับ ว่าสิ่งที่เรา copy ไปไว้ในนั้นเป็นยังไง ผมเปิดโทษทีครับ ต้องเป็น InteriCAD เจ็ดพัน แต่คอนเซ็ปต์ตัวนี้ใช้ได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับ ทั้งตัว เจ็ดพัน และตัว ที ไฟว์ แต่ในที่นี้เราจะใช้เป็น ตัว เจ็ดพัน ก็เปิดตัวส่วนของการดู render ออกมาก่อน เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคครับ เมื่อเปิดตรงนี้มาละ เดี๋ยวผมย่อตรงล่างนิดนึงนะฮะ จะได้เห็นหน้าชัด เราก็ ลองที่เมนูเมนูที่เมนู Product Library นะครับ Copy Object เราจะเห็นว่าโฟลเดอร์เรามีเพิ่มขึ้นมา My Model Kiosk เมื่อสักครู่นี้มาแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้การนำมาใช้งานก็อันนี้ผมนำพวกโมเดลต่างๆ ที่ถูกสร้างจาก AutoCAD มารวบรวมไว้ในนี้ให้นะครับ ทีนี้เราใช้ยังไงเราก็เลือก Object ครับ เลือกชิ้นงานที่ต้องการ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เนื่องจากตัวนี้ไม่มีห้อง เดี๋ยวผมต้องสร้างห้องขึ้นนิดหนึ่ง นะครับ เราก็สร้างห้องง่ายๆจาก ทู ดี Design แล้วกัน นะครับ สร้างห้องออกมาวาง ผมส่งออกไปเลยแล้วกันนะครับ ไปยัง วี อาร์ โอเค มาแล้วนะครับ ส่งมายัง วี อาร์ ห้องมาแล้ว เราก็ใช้ Copy Object เมื่อสักครู่ เลือกไปที่ My Model ของเรา นะครับ Object เห็นไหมครับ Object เนี่ย แต่ละห้องตัวไหนตัวไหนเราก็สามารถดึงมาได้ อย่างเคสตัวนี้นะครับ หลังคาเราจะเห็นว่ามันโปร่งแสงทะลุไป อ่า เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับ Object แล้วก็ Apply ดึงมาวาง ทีนี้เนื่องด้วย Object ตัวนี้เจ้าโครงหลังคาที่ผมสร้างขึ้นเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของตัว Surface จะไม่ใช่ตัว Solid เพราะฉะนั้นในการสร้าง Surface นี่ถามว่าทำไมผมสร้าง Surface เพราะว่าเนื่องด้วยมันจะมีขนาดที่เล็กกระทัดรัดและสร้างในรูปทรงที่อิสระได้ง่ายนะครับ ทีนี้มาดูเจ้าตรงนี้นะครับ กรณีที่ Surface มัน lost Surface ไปหรือหายไปเนี่ย ให้เราทำการเลือกที่เมนูนี้ครับ Surface Orientation นะครับ จากนั้นนะครับเลือก Reserve Connection Scan ครับ มันจะสแกน อ่า อันนี้เนื่องจากมันอยู่ กล้องอาจจะตั้งไปนอกห้อง ตั้งเข้ามานิดนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปรับมุมกล้องหน่อย จะได้เห็นชัดขึ้น อ่ะ นะครับ โอเค เราเห็นอย่างนี้แล้ว เราก็ Surface Orientation นะครับ สแกนมัน เห็นไหมครับ มันก็จะถูกสแกนออกมา ตัวไหนที่ไม่สามารถที่จะคลิกจิ้มไปได้นะครับ สแกน สแกน Surface จริงๆ ตรงนี้มาหมดแล้วนะครับ เราก็ทำการสแกน Surface นะครับ เนื่องจากตอนสร้างเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นลักษณะของตัว Surface เราไม่ได้สร้างด้วย Solid นะครับ หลายๆชิ้นงานเนี่ย การสร้างด้วย Surface ข้อดีของมันก็คือ มันจะมีน้ำหนักที่เบากว่า การสร้าง Solid ไม่งั้นขนาดไฟล์จะใหญ่มาก เห็นไหมตัวนี้ก็มาแล้ว เมื่อเราทำการปรับเปลี่ยน Material ผมลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ อ่า เราก็จะเห็นสีที่ชัดเจนนะครับ เรื่องด้วยตัวนี้ Surface มันจะมีหลายหลายตัวมาก โอเค ผมลองปิดอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า เป็นสี อ่า สีม่วงแล้วกัน เห็นไหมม่วงฟ้า ทีนี้จะใส่กี่สีก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะแยก มันจะแยกเป็นหลายชิ้นมาก แยกแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นไว้นะ เพราะฉะนั้นการสร้างตัวนี้เลยต้องสร้างด้วย Surface นะครับ โอเค ก็เป็นว่าวิธีการนำเข้าก็เรียบร้อย